เขาจะมาขอโทษเสื้อแดง ซึ่งผมก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้รับข่าวนี้ค่อนข้างที่จะดีใจ นิดนึง ทุกๆท่านนะครับให้อภัยได้ไหม ให้อภัยไฮโซลูกนัดได้ไหมแล้วก็กลุ่มสลิ่มกลับใจเขาใช้คำว่าสลิ่มกลับใจนะครับ เขาบอกว่าเขาจะขอเป็นสลิ่มกลับใจ แล้วก็มาร่วมกันแก้ ในความลับลวงพราง หลายคนก็จะไปกลัวว่าไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจ เขาต้องการอะไรไหมเขาต้องการแผนอื่นๆไหม นะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า ถ้าต่างความคิดต่างรูปแบบในการปฏิบัตินั้น ก็เข้าอกเข้าใจอยู่ว่าคนละสีอาจจะคิดไปคนละแนว แต่เมื่อถ้ามองเห็นแล้วว่าทาง ทางสภาทางฝ่ายค้านไม่สามารถที่จะ โค่นล้มประยุทธ์ได้ ฝ่ายค้านไม่สามารถที่จะใช้อำนาจใดๆได้เลยเนื่องจากว่าเขาถูกรวบอำนาจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเรียบร้อยแล้ว แม้กระทั่งนายศิระนะครับ ก็พูดเหยียด ไฮโซลูกนัดต่อมานะไฮโซลูกนัด ที่บอกว่าจะขอโทษเสื้อแดง ขอโทษฝั่งประชาธิปไตย ศิระก็ ด่าตามหลังมาเลยนะครับว่า ก็เหมือนเห็บหมัด ที่กระโดดออกจากหมา เออแต่ศิระมันก็รู้ตัวนะครับว่าพวกมันคือหมา นะครับแล้วก็รู้ตัวว่ามันคือเห็บหมัด ไฮโซลูกนัดเขาก็โดดออกมาจากหมาพวกมันก่อน มันก็ด่ากันเองว่าเป็นหมา นะครับแสดงว่ามันก็รู้ตัวมาตลอดว่าพวกมันคือหมา นะรู้ตัวมาตลอดว่าประยุทธ์คือหมาเหรอแล้วทำไมเห็บหมัดอย่างศิระยังไม่โดดออกมาล่ะ ยังไม่โดด <laughs> เนี่ยครับ ผมก็ทำตามคำมั่นสัญญานะครับหลายๆท่านก็ช่วยดูแลมา หลายๆท่านฝากฝังมาต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ผมเอง จะคุยเรื่องนี้แต่ตอนนี้รู้สึกว่า มันมีหลายๆเรื่องที่ไม่สามารถพูดออกไลฟ์สดได้นะครับ ต้องขออภัยบางอย่างต้องมีการเก็บเงียบเพื่อความปลอดภัยของผมเองนี่แหละ เพื่อความปลอดภัยของผมเอง เพราะผมยืนอยู่ในฐานะแกนนำไทยไม่ทน นะครับ มีหลายเรื่องที่พูดออกไม่ได้ออกสื่ออย่างนี้ไม่ได้ นะ นี่คือวิธีการที่ ต้องชี้แจง นะครับ พูดแต่พอพอพูดได้ เรื่องด่าประยุทธ์น่ะด่าอยู่แล้วไล่อยู่แล้ว แต่ประเด็นอื่นๆถ้ามันจะล่อแหลมทำให้การเคลื่อน การเคลื่อนของกลุ่มงานเรามันจะสะดุด เพราะถ้าพูดไปทุกเรื่อง มันก็จะออกไม่งามนะครับ ต้องขออภัยต้องขอ อุบอิบไว้บางเรื่องที่มันพูดไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคแฟนคลับผมก็คงจะเข้าใจดีครับว่า ผมก็จะพูดแต่ในประเด็นที่ตัวเองพูดได้เนาะอ่ะแล้วทีนี้ มาดูอนาคตอีกว่านะครับ เงินที่กู้มา เอามาใช้ นะครับ กะว่าจะ จัดการกับเชื้อโรค เชื้อโรคเชื้อโควิดเนี่ย ปกติแล้วนี่สิบสี่วัน ที่มันจะหายไปเนี่ย ผมว่าทำสเปะสปะและน่าเกลียดที่สุดก็คือรัฐบาลไทย มันไม่มีคำว่าสิบสี่วันเลย ประชาชนหาเช้ากินค่ำ คุณบอกว่าคุณจะปิดตลาดนัดสิบสี่วัน คนที่เอาของไปกองไว้ซื้อมารอขายก็ไม่ได้ขาย รอพอใกล้จะสิบสี่วันปุ๊บประกาศเพิ่มวันขึ้นไปอีก อ้าว ประกาศเพิ่มวันแบบเนี้ย เฮ้ย จะยังไงอ่ะ คุณมาประกาศเพิ่มวันเอาซึ่งซึ่งหน้าเอาแบบว่า เหมือนกับเหตุการณ์ไม่ได้วางแผนอะไร ก็ประกาศเลื่อนไปเรื่อยๆ เหมือนบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเปิดประเทศนั่นแหละ แต่มาเจอแบบนี้ ไม่พูดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเปิดประเทศแล้วจะบอกว่าตามสถานการณ์ว่างั้นเถอะ แล้วที่พูดออกมานั่นคือพูดออกมาอย่างเชิงเฉยๆ ทุกอย่างนะครับ รัฐบาลนี้ล้มเหลวสิ้นเชิง และประชาชนล้มเหลวด้วยเพราะว่า หลายๆคนตัดสินใจ ลาคนที่ตัวเองรัก ฆ่าตัวตายรายวันห้ามออกข่าวเลยนะครับตอนนี้ นอกจากคนที่ตายจากโควิดจริงๆวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดอ่ะ ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญว่าศพไหนจะน่าสงสารศพไหนจะแบบว่า เขาตายอยู่ตรงไหนอะไรยังไงถูกควบคุมโดย สื่อนะครับ คำสั่งออกมาแล้วบอกว่าสื่อห้าม ห้ามเผยแพร่ความน่ากลัว ห้ามเผยแพร่ความน่าสงสาร มันจะไปปลุกเร้าจิตใจจิตใต้สำนึกของคนไทยว่า จะทำให้เกลียดรัฐบาลมากขึ้น ห้ามเป็นอันขาดห้ามออกข่าวกันว่ามีคนประสบปัญหาชีวิตถึงขั้นฆ่าตัวตายเอง ห้ามไปให้ความสนใจห้ามออกข่าว และก็ห้าม นะครับห้ามเรื่องม็อบ ห้ามมีม็อบ เดี๋ยวจะเป็นเกิดโรคระบาด ใช้ กฎหมายออกกฎหมายควบคุมโรคระบาด นะครับ นี่ ถ้าใช้กฎหมายควบคุมโรคได้ ทำไมไม่เขียนสั่งไปเลยนะครับว่า ให้โควิด สิบเก้า มันกลับประเทศไป ทำไมไม่ระบุในกฎหมายบอกว่าขอให้เชื้อโควิด สิบเก้า กลับไปประเทศต้นทางที่ประเทศจีนที่อู่ฮั่น ถ้ากฎหมายมันสามารถที่จะควบคุมโรคได้ เขียนไล่โรคออกไปเลยดิ ขับไล่โรคออกจากประเทศเราไปดิ เหมือนคุณไม่ต้องการ เหมือนคุณไม่ต้องการให้มันยุติ ผม พยายามจะไม่คิดแง่ลบนะครับ พยายามจะไม่คิดแง่ลบว่ารัฐบาลนี้ จะยังอยากจะดึง โควิด สิบเก้า เอาไว้สำหรับใช้ในทางการเมืองแต่มันอดคิดไม่ได้ แต่มันอดคิดไม่ได้ โม้มาตลอดว่าวัคซีนที่มีครบอย่างนั้นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงบัดนี้กลายเป็นวัคซีนขาดแคลน จะฉีดไข้บ้างจะฉีดแล้วนัดคนที่จะไปฉีดแล้วไม่มีไม่มีวัคซีนให้เขาฉีด แล้วก็ประชาชนที่ออกไปตรวจก็ให้ไปแออัดกันแสดงว่าติด ก็จะต้องบางคนไม่ได้ติดเลยแต่กะว่าจะไปตรวจ ไปตรวจก็ไปเจอคนเยอะๆที่เขาติดแล้วไม่ติดแล้วติดแล้วไม่ติดแล้วอยู่อยู่ตรงเยอะๆแหละเดินสวนไปเดินสวนมาสัมผัสกัน แล้วก็ พูดจาแล้วก็สัมผัสไปทีละเล็กทีละน้อยทีนั้นติดมาหน้าตาเฉยครับ จากที่ตัวเองอยู่บ้านดีๆไม่ติด แต่ด้านออกไปกะว่าตัวเองจะไปตรวจดูว่ามันจะติดไหมไปติดในที่ตรวจ การต่อสู้ของผมเนี่ย ผมต้องการจับมือให้ได้กับทุกๆกลุ่ม เพื่อที่จะไล่ประยุทธ์ เหตุเดียวที่ผมมาที่ไทยไม่ทน คืออยากจะร่วมมือกับทุกๆกลุ่ม เพื่อไม่ให้ทหารนะครับ มาชุบมือเปิบใช้เป็นข้ออ้างในการยึดอำนาจในการรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้จักจบจากสิ้น นะครับ อ่ะ ทุกๆท่านนะครับให้อภัยได้ไหม ให้อภัยไฮโซลูกนัดได้ไหมแล้วก็กลุ่มสลิ่มกลับใจเขาใช้คำว่าสลิ่มกลับใจนะครับ เขาบอกว่าเขาจะขอเป็นสลิ่มกลับใจ แล้วก็มาร่วมกันแก้ ลมปากนี้หลายๆคนก็บอกว่าอาจจะไม่เชื่อไว้ตั้งต้น แต่ก็จะบอกให้หน่อยครับว่า ทุกๆคนต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน ทุกคนต้องให้โอกาสคนอื่นในการ ที่จะมีแง่คิดในการที่จะวางแผนในอนาคตร่วมกัน ถ้าเผื่อเรา ปิดกั้นไว้ แล้วแนวทางชนะของเราในวันข้างหน้าเราจะมองไม่เห็นเลย เหมือนตอนนี้ ถ้ามันมองไม่เห็นแล้วว่าเราจะสู้เราจะไล่ประยุทธ์ยังไง เราสู้มาเกือบทุกวันอ่ะจนเหนื่อยแล้ว ครับหลายๆท่านก็บอกว่าขอดูผลงานก่อนครับผมทุกๆคน ตอนนี้หน้าที่หลักๆคือจับมือกันก่อน วางแผนงานร่วมกัน เคลียร์ปัญหาใจกันเคลียร์ใจกัน อยู่กับผมเนี่ย ผมด่าสลิ่มอยู่ทุกวันเนี่ย คนอยู่ข้างๆผมก็สะดุ้งนะครับ คนที่เคยอยู่กับผมเป็นพันธมิตรมาก่อน นะครับเป็นพันธมิตรเป็นเสื้อเหลืองมาก่อน อยู่ด้วยกัน ฉันพี่ฉันน้องแล้วก็วางแผนไล่ประยุทธ์ด้วยกัน ผมก็บอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งไล่ประยุทธ์ออกไปแล้ว ไล่ประยุทธ์ออกไปแล้ว ผมก็จะขอปลีกตัวนะ ผมก็จะขอปลีกตัวเพราะว่าโจทย์ข้อแรก ในการไล่ประยุทธ์ มันได้จบสิ้นลงไปแล้ว โจทย์ข้อที่สอง เราจะมาแก้รัฐธรรมนูญมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แนวความคิดอาจจะไม่เหมือนกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นการจะยื่นเรื่องเข้าสู่การพิจารณาการจะ ดีไซน์รัฐธรรมนูญการที่จะ พูดเรื่องสสรมันก็เป็นอีก step หนึ่งแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ step แรกที่ไล่ประยุทธ์